เมื่อพูดถึงการทำงานด้าน Cyber Security ทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างคะ หลายๆ คนคงจะนึกถึงการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์จากแฮกเกอร์โดยทีม Back-end Developer หรือที่เขาเรียกกันว่าทีมดูแลระบบภายใน และทุกคนทราบกันไหมคะว่าในการทำงานจริงๆนั้น เรามีทีมที่คอยดูแลทางด้านนี้อยู่เป็นหลัก ซึ่งก็คือ Red Team และ Blue Team ค่ะ Red Team และ Blue Team นั้นคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลย การทำงานด้าน Cyber Security อาจจะถูกนึกถึงในมุมมองของการป้องกันโดยทั่วไป อย่างไรก็ดีการเอามุมมองของผู้โจมตีมาปรับใช้ก็ทำให้การป้องกันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่บริษัท Apple จ้างแฮกเกอร์หนุ่มชื่อดังเข้ามาทำงานโดยให้โจมตีระบบหลังบ้าน เพื่อหาทางป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะการคุกคามเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุดการทำงานของทีม Cyber Security ต้องมีรูปแบบที่ครอบคลุมทุกเหตุการณ์จริง ซึ่งการทำงานในรูปแบบ Red Team หรือสายบุก Offensive และ Blue Team หรือสายรับ Defensive จะตอบโจทย์การป้องกันได้ดี แล้ว Red Team และ Blue Team ทำอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ Red Team เป็นทีมของผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยที่มีหน้าที่เป็น Ethical Hacker คอยหาวิธีในการเอาชนะระบบรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ โดยหน้าที่หลักๆก็คือ 1. ค้นหาจุดอ่อนของผู้ใช้ 2. ค้นหาช่องโหว่ในกระบวนการต่างๆ 3. ค้นหาช่องโหว่เทคโนโลยีอื่นๆ เพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญหรือสินทรัพย์ต่างๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทีมป้องกันหรือ Blue Team นั่นเอง โดยวิธีการทำงานของ Red Team คือจะเริ่มจากการวางแผนงานก่อน ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งมักจะใช้เวลาในการวางแผนมากกว่าการโจมตีจริง โดยจะต้องมีความรอบคอบในแผนที่วางไว้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบงานจริงมากเกินไป และจะต้องโจมตีระบบโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับทางฝั่ง Blue Team อีกด้วย Blue Team เป็นทีมของผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยของระบบเครือข่าย ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบและป้องกันภัยคุกคามต่างๆ โดยหน้าที่หลักของทีมนี้ก็คือ 1. ประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น 2. สแกนหาจุดอ่อนของเครือข่ายภายในและภายนอก โดยวิธีการทำงานของ Blue Team จะเน้นไปที่การตรวจสอบส่วนต่างๆ ที่สำคัญของระบบให้มีความปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น การตรวจ SIEM การรวบรวมข้อมูลภัยคุกคาม และการวิเคราะห์พฤติกรรมการเคลื่อนย้ายของข้อมูลในระบบเพื่อเฝ้าระวังการดำเนินการของผู้บุกรุกจาก Red Team นอกจากจะมี Red Team และ Blue Team แล้ว ยังมีอีกทีมที่เป็นการผสมผสานการทำงานของทั้งสองทีมนั่นก็คือ Purple Team ค่ะ Purple Team คือทีมที่ผสมระหว่าง Red Team และ Blue Team เพื่อทำหน้าที่เป็นแนวทางกำหนดกลยุทธ์ strategy และให้ข้อมูลร่วมกันเพื่อทำให้การป้องกันและตอบสนองต่อการโจมตีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ โดยสรุปแล้วทั้ง Red Team และ Blue Team จะมีการทำงานและวางแผนร่วมกัน โดยจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ของแต่ละฝั่งเพื่อการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ และหากใครที่มีความสนใจในสายงาน Cyber Security ทางเราสามารถให้คำปรึกษากับทุกท่านได้เพียงคลิกลิงก์ที่ช่วงรู้จักกับพวกเราชาว EASTGATE TECH มากขึ้นที่ด้านล่างนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถติดต่อเราหรือปรึกษาเราได้เลยค่ะ และหากใครที่สนใจสอบใบรับรองความเชี่ยวชาญทางด้าน Cyber Security ทางเราก็มีบริการจัดจำหน่าย Exam Voucher อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากค่าย EC Council หรือ CompTIA ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับในตอนนี้ในตอนหน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราว IT ในด้านไหน อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube EASTGATE TECH ของเราค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณฟังไม่ให้คุณเหงาอย่างแน่นอนสำหรับในวันนี้รายการเรื่องน่ารู้กับ EASTGATE TECH ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ